นางกุ้ง นางกุ้งเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้เปิดประตู
ป้าวิไลใจเย็นๆก่อนนะคะ ใจเย็นๆก่อน
แกไม่ยุ่งสักเรื่องได้ไหมฮะไม่อยากปากแหกเหรอ นางกุ้ง ฉันบอกให้เปิดประตู แกจะลองดีกับฉันใช่ไหมฮะ ฉันบอกให้เปิดประตู เปิด
โกง ป้าวิไลคุณหมอพี่บ้านหายไปเหรอคะ
นางกุ้ง แกเอาอีบ้าไปไว้ไหน อยู่ที่ไหน แกอยู่ที่ไหน
วิไลเหมือนคนบ้าเลยอ่ะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
แกอยู่ที่ไหน
ฉันกัน ทำว่าจริงไหมนะคุณ
แกอยู่ที่ไหน ออกมา อยู่ไหน
รีบไปแล้วค่ะก่อนที่ยายแม่มดนั้นจะฟื้น
ไม่ใช่กุ้งนี่
แล้วเธอมาทำพรือตรงนี้
พี่อย่าเพิ่งถามเลยเรารีบหนีกันก่อนดีกว่าที่ยายแม่มดวิไลนั่นจะฟื้นอ่ะ ไปค่ะ เรารีบหนีไปจากที่นี่กันเถอะเรารีบหนีไปที่รถ เดี๋ยวหยุดก่อน ดูสิ เราหลบก่อนไปหลังโซฟาเร็ว
แกอยู่ที่ไหน ฮะ ออกมาซะดีๆนะ อยู่ที่ไหน ฉันจับพวกแกได้เมื่อไหร่แล้วก็ แม้แต่ซาก ฉันก็จะบดให้นกมันกิน อยู่ไหน ฮะ ฉันรู้นะ ว่าพวกแกอยู่แถวเนี้ย
เอาว่ากัน ตายเป็นตาย ยายป้าจะหันภัยไปจากที่นี่แล้วค่ะ
BugabooInter